ก็สวัสดีครับวันนี้เนาะพบกับผมเช่นเคยนะครับสวนเกษตรดอกหญ้าขาวทีนี้ วันนี้มีภารกิจพิเศษนะครับ ผมสั่งอ่าแกลบดำนะครับ แกลบดำกับขุยมะพร้าวมานะจากทางราชบุรีนะครับ รอเขามาส่งนะครับแจ้งว่าน่าจะมาราวๆสักใกล้ๆนี้แหละครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่ผมสั่งแกลบดำไปหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยถุงนะครับ กับขุยมะพร้าวหนึ่งร้อยถุงนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ เดี๋ยวรอทางคนขับรถส่งของสักครู่หนึ่งนะครับเอามาเนี่ยก็คือเอามาผสมดินนะครับ พอดีเรากำลังผลิตดินนะครับ ดินดินปลูกต้นไม้ใส่ถุงขายนะครับ ล็อตนี้เป็นล็อตการผลิตแรกนะครับ ก็เลยลองสั่งมานะครับ ไม่รู้ว่าคุณภาพจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ว่าคุณภาพเป็นยังไง เดี๋ยวลงของเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าคุณภาพดีแค่ไหนนะครับก็นี่นะครับเป็นรถที่เข็นขุยมะพร้าวกับแกลบดำมาส่งนะครับ ผมสั่งมาเนาะอย่างละหนึ่งร้อยถุงนะครับวันนี้ก็มาส่งนี่ก็วิ่งกันทุกวันนะครับ ว่าวิ่งส่งกันทุกวัน ลูกค้าเยอะ
คุยกับมันก็เลยเดี๋ยวคุยแยกกัน ฮะ นี่คุยกันนะแก้วดำนะ ก็นี่แกแบบนี้คุยกันอยู่นี่แกแบบเรื่องไหน หมดเลยโอ้
นี่นะครับเป็น แกลบดำกับขุยมะพร้าวเนาะพอดีน้องที่เอามาลงนี่เขา เขารวมกันไปนะครับไม่ได้แยกกองแต่ว่า ตอนที่ลงเนี่ยเรายืนดูอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ก็รู้นะครับว่าตรงไหนเป็นเป็นแกลบดำตรงไหนเป็นขุยมะพร้าว นะแกลบดำนะครับ กระสอบละยี่สิบบาท นะครับที่สั่งมาตามบิลนะครับกระสอบละยี่สิบบาทนะก็จะ ประมาณนี้ นะครับยี่สิบบาท ส่วนอ่า ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวจะยี่สิบห้าบาท ก็กระสอบไซส์เดียวกันนะครับกระสอบไซส์เดียวกัน ผมลองเปรียบเทียบราคากับหลายๆเจ้าในโซนนี้ที่ที่พอจะติดต่อได้ก็ อันนี้อาจจะถูกกว่าสักนิดหน่อยนะครับไม่รวมค่าขนส่งนะครับค่าขนส่งก็จะพอๆกัน ด้วยราคาเนี่ยปกติไอ้เจ้าขุยมะพร้าวนี่เขาจะเป็นกระสอบกระสอบใหญ่นะครับ ก็จะหกสิบบาทอันนี้ยี่สิบห้าบาทสองกระสอบก็ ห้าสิบบาท นะครับถ้าเทียบเป็นกิโลกรัมแล้วก็ถ้าเท่ากันเนี่ยก็อันนี้จะประหยัดกว่านิดหน่อยนะครับสำหรับเจ้านี้ ส่วนแกลบดำนี่ก็อันนี้จะถูกกว่าเจ้าอื่นนะครับเจ้าอื่นจะตกประมาณสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บาทต่อกระสอบนะครับไซส์เดียวกันเป๊ะเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราแกะเช็คของกันนิดนึงสำหรับเจ้า แกลบดำ ผมแกะสักครู่ แกลบดำนี้นะครับต้องเป็นแกลบดำที่เผา เผาเสร็จแล้วก็ต้องล้างน้ำนะครับเพราะว่า ถ้าหากว่าไม่ได้ล้างน้ำเนี่ย จะเขาจะมีความเป็นเบส เยอะนะเวลามาปลูกต้นไม้เนี่ยเบสเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ เป็นเบสเยอะต้นไม้ก็ไม่ชอบครับ ต้องล้างน้ำก่อนนะครับ อะไรที่เกิดจากการเผาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบสเป็นด่าง นี่นะครับ แกลบเผา ก็ถือว่าโอเคนะครับโอเค แต่ก็ยัง ไม่ไม่สมบูรณ์นะครับก็ยังมี รอยของ แกลบแบบนี้ปนมานะครับจริงๆดูจากแกลบสีขาวๆเหลืองๆแล้วเนี่ย ไม่น่าจะเกิดจากการไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับน่าจะเกิดจากการ ผสมมามากกว่า นะหมายถึงว่า ผสมมาเพื่อเพิ่มปริมาณของเจ้าแกลบดำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไหม้ไม่สมบูรณ์เนี่ยเขาจะเขาจะมีรอยไหม้นะครับ อย่างนี้เม็ดนี้ ไม่มีรอยไหม้เลยสักนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ น่าจะเกิดจากการ ที่ผสมมานะครับ เพื่อเพิ่มปริมาณ แต่ว่าในกรณีนี้นะครับ ในสัดส่วนนี้ก็ถือว่าพอรับได้นะครับ ผสมมาก็แต่ว่าน้อยนะครับ ถือว่า พอรับได้ ทีนี้เดี๋ยวมาดูเจ้า ขุยมะพร้าวกันบ้างว่า อ่า จะเป็นยังไง ปกติผมไม่เคยส่งล็อต อ่า ไม่เคยสั่งล็อตใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ปกติเวลา จะใช้เองเนี่ยผมก็ไปซื้อจาก ร้านวัสดุ ทั่วไปนะครับ วัสดุอุปกรณ์การเกษตรเนี่ย ทั่วไป ก็ราคาก็จะแพงหน่อยครับ เพราะว่าเขามาขายปลีก นี่สั่งล็อตใหญ่ ถ้าเกิดว่าเราจะสั่งล็อตใหญ่ขนาดนี้แล้ว อ่า สั่งไม่เยอะเนี่ยนะครับ บวกค่าขนส่งด้วยมันก็จะ แพงกว่าซื้อปลีกทั่วไปอีกนะครับ ต้อง ต้องสั่งล็อตใหญ่หน่อย ก็เอามาก็ใช้ได้นานครับ เก็บในร่มเนาะ อยู่หลังคามิดชิด เก็บคู่กับฟาง ก็จะใช้ได้นานนะครับ เก็บไว้ได้นาน พวกนี้ไม่ค่อยเค็มนะครับ ถุงจะไม่ค่อยเปื่อยถ้าไม่โดนแดดโดนฝน อ่ะ นี่เป็นขุยมะพร้าวครับ ขุยมะพร้าว ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ขุยมะพร้าวเนี่ย สวย ผมสำหรับผมที่ ที่เคยซื้อใช้มาเนี่ย ถ้าเทียบกันเนี่ยถือว่า สวยเลยนะครับ ก็นี่ครับเป็น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นวัตถุดิบหลักนะครับ ซึ่งเราผลิตเองไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ไม่สามารถผลิตเองได้ จริงๆแกลบดำเนี่ยผมเคยลองเผาแล้วนะครับ แต่ว่ามัน ด้วยความร้อนด้วยองค์ประกอบหลายอย่างทำให้ หายไป เยอะมากเลยกลายเป็นขี้เถ้านะครับ ไม่ไม่ได้กลายเป็นแกลบดำหรือว่าเป็นถ่านแกลบแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะกลายเป็นขี้เถ้ามันก็เลยไม่คุ้มนะครับ ซื้อมา ใช้เนี่ย สะดวกกว่า ในกรณีที่เรามี มีต้นทุนนะครับ อันนี้ต่อไปแต่ถ้าจะผสมนะครับผสมดิน ตามสูตรของสวนผมที่เคย โพสต์ไปในคลิปก่อนๆเนี่ย ก็จะต้องมีวัตถุดิบหลักอีก หนึ่งอย่างก็คือ มูลไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือนเนี่ยทางเราเลี้ยงไว้เอง นะครับ ก็ ไม่มั่นใจว่าจะพอใช้หรือเปล่า ถ้าไม่พอก็ต้องขยายฐานการผลิต นะครับ แต่อันนั้นเราสามารถผลิตเองได้ก็ไม่น่าห่วง แต่อันนี้ เราทำเองไม่ได้ก็จะเป็นต้องซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้าแกลบดำกับเจ้าขุยมะพร้าวนะท่านเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับแต่ผมไม่ได้ขายหรอกนะครับผมก็จะ ให้ข้อมูลติดต่อกับทางร้านไปนะครับ ก็ลอง ทักมาถามกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน ในเพจหรือว่าใน YouTube Channel ก็ตามนะครับลองถามกันมาดู สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจากกันไปด้วยภาพนี้นะครับกับบรรยากาศยามเย็นหลังฝนตก เนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดติดตาม ช่องนะครับติดตาม Channel Subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์กดถูกใจเพจ Facebook สวนเกษตรดอกหญ้าขาว ด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ